ธีทำบุญ เพิ่นบอกว่าการทำความดีโยมพ่อโยมแม่ทุกอย่างล้วนได้ผลออกมาเป็นบุญทั้งเบิดทั้งสิ้น แต่เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจและนำไปปฏิบัติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแบ่งวิธีทำบุญออกเป็น 10 ประการ เอิ้นว่าบุญกิริยาวัตถุ 10 โยมพ่อโยมแม่ พุทธเจ้าเพิ่นแบ่งไว้ 10 ประการ หนึ่ง ทาน คือการบริจาคทรัพย์สิ่งของแก่ผู้ที่ควรให้ สอง คือศีล คือการสำรวมกาย สำรวมวาจา ให้สงบเรียบร้อย บ่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่น สาม ภาวนา คือการสวดมนต์ ทำสมาธิ อ่านหนังสือธรรมะ เป็นต้น สี่ อปจายนะ คือการมีความเคารพอ่อนน้อมต่อผู้มีคุณธรรม ห้า ไวยาวัจจะ คือการขวนขวายช่วยเหลือในกิจที่ชอบ หก ปัตติทานะ คือการอุทิศส่วนบุญแก่ผู้อื่น เจ็ด ปัตตานุโมทนา คือการอนุโมทนาบุญที่ผู้อื่นทำ แปด ธัมมัสสวนะ คือการฟังธรรม เก้า ธรรมเทศนา คือการแสดงธรรม 10 ทิฏฐุชุกกรรม คือการปรับปรุงความเห็นของตนให้ถูกต้อง นี่ บุญกิริยาวัตถุ 10 นี่ สรุปลงได้เป็นบุญกิริยาวัตถุสาม มันสรุปลงมา ย่อลงมา เป็นวัตถุกิริยาวัตถุสาม ที่พุทธเจ้าเพิ่นทรงบัญญัติไว้ ทรงตรัสไว้ ดังต่อไปนี้คือ ทาน ได้แก่ ทานปัตติทานะ ปัตตานุโมทนา เป็นการฆ่าความตระหนี่ออกจากจิตออกจากใจ คนที่เคยบ่เคยทาน คนที่เคยหวงแหนทรัพย์สมบัติก็คือตัวนี้ ศีล ได้แก่ศีล อปจายนะ ไวยาวัจจะ เป็นการป้องกันตนบ่ให้ทำความชั่ว ภาวนา ได้แก่ภาวนา ธรรมสวนะ ธรรมเทศนา เป็นการฝึกตนฝึกตัวเองให้ฉลาด มีสติปัญญาดี ส่วนทิฏฐุชุกกรรมนั้นสงเคราะห์เข้าได้ทั้งในทาน ศีล และภาวนา โยมพ่อโยมแม่ หมายเหตุ อรรถกถาและฎีกาบางแห่งจัดทิฏฐุชุกกรรมไว้ในภาวนา ส่วนธรรมเทศนานั้น อาจจะจัดไว้ในทานก็ได้ โดยถือเป็นธรรมทาน บุญวาสนาบ่แม่นอภินิหารเด้อ โยมพ่อโยมแม่ คำว่าบุญวาสนา บุญวาสนาไม่ใช่อภินิหาร บุญวาสนาไม่ใช่อภินิหาร แต่สามารถอธิบายด้วยหลักเหตุผลได้ คนที่จิตสั่งสมแต่บาปหรือความชั่ว สิทำให้ใจเป็นหยัง สิทำให้จิตใจมืด จิตใจมัว กิเลสต่างๆ เข้ายึดครองใจได้ง่าย ทำให้เกิดผลร้ายต่อตนเอง เช่นเวลาเครียดแฮงเนี่ย หรือว่าโกรธจัด ความโกรธเข้ายึดครองจิตครองใจ ทำให้หัวใจเต้นแฮงผิดปกติ ระบบสูบฉีดเลือดผันแปร โลหิตมีการเผาไหม้ เกิดอาการร้อนผ่าวตั้งแต่หน้าอกจรดใบหน้า ความร้อนที่ทำให้ผิวหยาบกร้าน บ่มีน้ำ บ่มีนวล อาหารบ่ย่อย ท้องอืด เกิดความเครียดโกรธง่าย จั่งเป็นคนบ่มีน้ำ จั่งเป็นคนเจ้าทุกข์ หงุดหงิด พูดจาห้วนแบบบักนาวบ่มีน้ำ เวลาเครียดก็สิขาดสติ คิดอ่านการใดก็ผิดพลาดไปเบิดได้ง่าย ส่วนคนที่มีจิตสั่งสมแต่บุญหรือความดี โยมพ่อโยมแม่ อันนี้ก็สิทำให้ใจผ่องใสอยู่เป็นปกติ กิเลสต่างๆ เข้ายึดครองใจได้ยาก เพราะหยัง เพราะว่ามีสติคอยควบคุมใจไว้ สามารถสอนตนเองและตักเตือนตนเองบ่ให้ทำความชั่ว อันนี้บ่สามารถทำได้เลย จึงมีจิตใจที่สงบเยือกเย็นสดชื่นผ่องใส ระบบการงาน ระบบการทำการทำงานของร่างกายก็เป็นปกติ มีผิวพรรณงาม เสียงไพเราะ กิริยาน่ารัก คิดอ่านการใดก็แจ่มใส ส่งผลให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้อย่างง่ายดาย โยมพ่อโยมแม่ ข้อเตือนใจในมงคลที่ 5 เมื่อทราบว่าการทำบุญเป็นการสั่งสมความดีไว้เพื่อตนเองแล้ว เฮาจึงบ่ควรประมาทในการทำบุญ ควรทำบุญเท่าที่กำลังความสามารถสิอำนวย ผู้ที่ได้สั่งสมบุญมาดีแล้ว แต่เพิกเฉยในการทำบุญเพิ่ม เปรียบคือชาวนาที่เก็บเกี่ยวผลิตผลแล้วแจกจ่ายขายกินเบิด บ่เหลือไว้ทำพันธุ์ต่อไปภายหน้าเลย อันนี้เขาย่อมเดือดร้อนในฤดูกาลทำนาครั้งต่อไป มีเท่าใดขายเบิด ข้าวได้ปีนี้ขายเบิด บ่เหลือไว้เฮ็ดข้าวปลูก บ่เหลือไว้เฮ็ดพันธุ์ ฮอดปีหน้าปีใหม่มาบ่มีข้าวปลูกซื้อเด้บัดนี้ ในปัจจุบันมีเยอะแยะไปหมดเลย ขายเบิดเลย บ่พอใช้ จนบ่มีข้าวที่เฮ็ดเพาะพันธุ์ ขายเบิด ฮอดปีหน้ามาเป็นทุกข์บัดนี้ ต้องหาเงินซื้อข้าวปลูกจากผู้อื่นมา เห็นบ่บัด ความดีทุกอย่างที่เฮาทำไว้ ถึงแม้นว่าสิบ่ให้ผลในปัจจุบันทันตา ก็บ่สูญเปล่าเด้อ คุณโยมพ่อโยมแม่เด้อ ความดีเหล่านั้นก็สิรวมกันเข้าปรุงแต่งจิตปองจิตใจให้ดีขึ้น สิ่งนี้ล่ะโยมพ่อโยมแม่คือบุญวาสนาเด้อ เฮาจึงควรเร่งสร้างความดีเสียตั้งแต่บัดนี้ มื้อนี้ ณ ที่นี้ เวลานี้ เฮ็ดจั่งใด โดยให้เฮาหมั่นศึกษาวิชาการฝึกฝนตนเอง ทั้งทางด้านการปรับปรุงคำเว้า ความขยันขันแข็ง ทำการงานให้ดีขึ้น และก็พยายามฝึกใจให้ผ่องใส ด้วยการหมั่นทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ คนเช่นนี้จึงเป็นคนที่มีบุญวาสนาที่แท้จริง โยมพ่อโยมแม่ หลักปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เฮ็ดจั่งใด หลักปฏิบัติในการที่เฮามีชีวิตประจำวันในภาคปัจจุบันเนี่ย เฮาจะต้องเร่งสร้างบุญใหม่ตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้ วินาทีนี้ สิได้เป็นบุญเก่าติดโตไปในมื้อหน้า โดยยึดหลักว่า หนึ่ง เช้าใดยังบ่ได้ทำทาน เช้านั้นอย่าฟ้าวกินข้าว เอาหลักตัวนี้เด้อ ตื่นขึ้นเช้าใดยังบ่ได้ทำทาน ตื่นขึ้นเช้ามื้อนั้น อย่าฟ้าวไปกินข้าว อย่าฟ้าวไปรับประทานอาหาร โยมพ่อโยมแม่ นี่คือหลักปฏิบัติเด้ หลักปฏิบัติในชีวิตประจำวันเด้ คันเช้าใดบ่ทันได้ทำทาน อย่าฟ้าวกินข้าว อย่า